สถานการณ์ที่ร้อนระอุขึ้นนะแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเป็นจุดเปราะบางที่สุดอีกหนึ่งจุดณขณะนี้นะครับคือจุดเปราะบางเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ในเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับเขมรรอบนี้นะครับมันจะอยู่ที่ ภูมะเขือนะภูมะเขือเพราะเขมรมันก็จะอยากชิงคืนตลอดเวลาเพราะรอบนี้มันเสียเหลี่ยมมันโดนไทยเนี่ยบุกเข้าไปยึดคืนแล้วก็ถล่มทางขึ้นภูมะเขือเนี่ยซะยับเยินเขมรก็รอวันเอาคืนอยู่นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตาควายที่ทหารเขมรเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในตัวปราสาทแล้วก็เอาปราสาทเป็นบังเกอร์แล้วก็วางทุ่นระเบิดเนี่ยล้อมรอบตัวปราสาทเอาไว้ไทยเองก็ว่ากันตามตรงก็อยากจะยึดคืนแล้วก็เอามาเป็นแล้วก็ขึ้นไปยึดบริเวณเนินสามห้าศูนย์ อีกจุดหนึ่งที่ประมาทไม่ได้ก็คือปราสาทตาเมือนธมที่ประเทศไทยของเรายึดพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับแล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามหีบเพลงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย แต่อีกจุดหนึ่งนี่สิคุณผู้ชมครับก็คือบริเวณช่องอานม้า อานม้าเนี่ยมีนัยสำคัญมากๆคุณผู้ชมครับมันจะเป็นพื้นที่ที่ทางฝั่งไทยเนี่ยจะอยู่สูงกว่า แล้วก็ขึ้นไปอยู่ในจุดที่เขมรน่ะมันบุกรุกละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เข้ามาตั้งหมู่บ้านทหาร แล้วก็ไปสร้างอนุสาวรีย์ตาอมอะไรอมๆนั่นน่ะนะครับจริงๆมันไม่ใช่อนุสาวรีย์นะมันเป็นศาลา ใครเห็นก็ว่าเป็นศาลาคือมันพยายามจะ สร้างสิ่งปลูกสร้างในเชิงสัญลักษณ์ เพื่อที่จะเอามาอ้างว่าเป็นของเขมร แต่อนุสาวรีย์หรือว่าศาลาอะไรที่มันพูดเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับตาเมืองทมนะมันไม่เหมือนกับตาควายนะเป็นของสร้างทาสีขึ้นมาใหม่เลยแล้วก็สู้รบกัน รอบนี้เพราะทหารเขมรไปตั้งปืนใหญ่อยู่ตรงนั้นปรากฏว่าทหารไทยก็ยิงปืนใหญ่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะทิ้งไข่ใส่ด้วยนะครับ เพิงพักฐานของทหารเขมรรวมไปถึงศาลาศาลากันแดดกันฝนตาอมเนี่ยนะก็พังหมด พังยับเยิน พอพังยับเยินเสร็จปุ๊บไทยก็กินพื้นที่เข้าไป เพราะว่าเขมรเนี่ยมันเข้ามายึดพื้นที่นานแล้ว ไอเราเองก็ต้องยอมรับนะว่าเราก็ใจดีแม่งเข้ามายึดเราก็บอกว่ามึงละเมิด เอ็ม โอ ยู เขมรมันหน้าด้านหน้าทนมันก็ยึดมันก็อยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สร้างบ้านหลังหนึ่งบ้านนี่เป็นเพิงพักนะไม่ใช่ว่าเป็นบ้านตอกเสาเข็มอะไรแบบนั้นไม่ใช่ มันก็มาสร้างทีละหลังทีละหลังทีละหลังจนมันสร้างครบแปดสิบหลังอ่ะเป็นชุมชนเป็นตลาดเลยอ่ะ แล้วมันก็ทำถนนลาดลงไป แล้วมันก็ทำไอ้ทางขึ้นมาคนเขมรก็เลยข้ามมาขายของในฝั่งไทยเป็นลักษณะของจุดผ่านแดนไอ้จุดผ่านแดนชั่วคราว อยู่ไปอยู่มาเนียนๆอยู่ไปเออมันก็เลยแบบว่าเอออหอหมกอ่ะ บอกว่าเป็นของมันไปเลยนะอันนี้ก็ต้องโทษรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆนะโทษรัฐบาลชุดที่ผ่านมาโทษทหารในชุดที่ผ่านมาคือว่าปล่อยให้เขมรเนี่ยมันเข้ามาก่อสร้างเข้ามายึดจนมันได้ใจ นะแล้วกว่าเราเนี่ยนะจะไปตีคืนกลับมาเนี่ยมันต้องแบบว่าสูญเสียเลือดสูญเสียเนื้อสูญเสียต้องสู้รบกันน่ะ คือถ้าก่อนหน้านี้ไม่ปล่อยให้มันเข้ามายึดไม่ปล่อยให้มันเข้ามาคือพอมันเข้ามาหลายปีอ่ะมันก็เข้ามันก็สร้างทีละหลังสองหลังสามหลังสร้างศาลาอะไรของมันน่ะจนมาเป็นอนุสาวรีย์นั่นแหละครับ ไอ้ที่บอกว่ามันละเมิด เอ็ม โอ ยู หกร้อยกว่าครั้งนั่นน่ะนั่นแหละครับคือความหมาย เราไม่ได้ทำอะไรมันโอเคนะแต่รอบนี้เนี่ยหลังการหยุดยิงตอนเที่ยงคืนก็ถือว่าจบ ใครยึดตรงไหนได้ก็อยู่ตรงนั้นไปก่อน ปรากฏว่าเราเข้าไปยึดได้ถึงนู่นน่ะ อนุสาวรีย์ตาอมซึ่งผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นศาลาแล้วกันเพราะผมมองไม่ออกว่ามันเป็นอนุสาวรีย์นะเดี๋ยวจะไปเข้าทางเขมรมันเขมรมันอยากให้เป็นอนุสาวรีย์นะ ปรากฏว่าเราก็เข้าไปยึดเสร็จละ เราก็เอารั้วลวดหนามไปล้อมเอาไว้ ล้อมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยวันก่อนที่เขมรมันพาทูตมาดูพื้นที่ไอ้ศาลาตาอมมันอะนะ มันก็ไม่ได้ขออนุญาตจากไทยนะมันก็เข้ามาด้านด้านนั่นแหละเพราะมันรู้ว่าทหารไทยเนี่ยไม่ทำอะไรมัน ทหารไทยใจดีและทหารไทยก็ไม่กล้าเปิดก่อนในสถานการณ์แบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ ทหารไทยอาจไอ้ทูตมาเออเออเข้ามาก็มาไปมันก็อย่างเงี้ย คบกับเขมรมันก็อย่างเงี้ยรำคาญน่ะนะ แต่หลังจากนี้ต้องเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ละเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปสร้างรั้วหีบเพลงเอาไว้แล้วนะรั้วหีบเพลงกันแนวไว้แล้ว ในหมู่บ้านที่มันพังพังทลายไปหมดแล้วแต่ไม่ได้มีคนตายมากเพราะว่าทหารเขมรเนี่ยมันขนลูกขนเมียมันออกไปก่อนแล้วนะครับเสร็จปุ๊บปรากฏว่าตอนห้าโมงกว่าที่ผ่านมาทหารเขมรมันเห็นว่าทหารไทยเนี่ยไม่อยู่ ไม่รู้ว่าไปพักเบรกหรือว่าไปกินข้าวอะไรก็ตามแต่มันก็เลยเข้ามาแอบตัดรั้วหีบเพลงครับ เข้ามาแอบตัดแล้วมันก็เคลื่อนย้ายรั้วลวดหนามเนี่ยออก รั้วลวดหนามออก แล้วมันก็เอารีบไปโพสต์เลยนะไอ้เขมรเนี่ยมันโพสต์เก่งมันทำหาอะไรยังไม่เสร็จเลยมันยังรู้รู้ไอ้รื้อรั้วไม่สำเร็จเลยนะครับมันก็ไปโพสต์ละเอาไปบอกว่าเรายึดคืนแล้วช่องอานม้าทหารเขมรกล้าหาญเข้าไป รื้อรั้วของทหารไทยได้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่มันโพสต์เอ้ยทหารไทยก็ตกใจก็เลยรีบเข้าไปดูแล้วก็ไล่มันออกไปเลยนะบอกเอ้ยมึงอย่าเข้ามานะ บอกว่าเอารั้วมารั้วเหมือนเดิมอย่าทำนิสัยแบบนี้นะอย่าทำเป็นหมารอบกัด การสู้รบเนี่ยมันจบลงเมื่อเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบแปดไอ้เขมรเนี่ยมึงไม่รู้เรื่องเหรอตอนนี้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนรอประชุม จี บี ซี รอทำอะไรให้เรียบร้อยตอนนี้อย่าเพิ่งขยับ ไอ้เขมรแม่งก็ละเมิดข้อตกลงอยู่นั่นน่ะ คือมันก็คล้ายๆกับว่าตอนนี้ที่เขมรมันอยู่ในตาควายใช่ไหมเราก็ไม่ไปยุ่งกับมันนะมันปล่อยไปก่อนผมก็เลยใช้คำว่าต้องมีสักวันน่ะต้องมีสักวันเอาไม่งั้นถ้าเขมรมึงทำได้ ไทยแม่งก็เข้าไปไล่เขมรที่ปราสาทตาควายบ้างดิ อ้าวไม่งั้นมันจะมีการเจรจาตกลงหยุดยิงกันทำไม หยุดยิงก็คือใครอยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นไปก่อน นะแต่อันนี้เราเข้าไปถึงไอ้ตัวของ ขออนุญาตเรียกว่าจุดไอ้ศาลาตาอมแล้วกันนะเราเข้าไปถึงแล้วแล้วเราก็เลยล้อมรั้วก็เหมือนกับที่เขมรมันก็ล้อมรั้วที่ปราสาทตาควายอ่ะใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนสิวะมึงนี่คุยไม่รู้เรื่อง ไอ้ห่าจะเอาแต่ยอดลงยอดไลค์นะจะเอาแต่กระแสจะเอาแต่คอนเทนต์ไม่สนสี่สนแปดอะไร พอทหารไทยเดี๋ยวนะเข้าไป ไล่มันกลับไป ปรากฏว่าไล่ออกไปแล้วนะ ไล่ออกไปหมดแล้วไล่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้กระทรวงกลาโหมของเขมรแม่งก็ไปโพสต์อีกแล้ว กระทรวงกลาโหมของเขมรก็ใครอ่ะก็อีมาลีไง อีมาลีเอาอีกแล้วนะวันนี้ช่วงนี้เงียบไปหน่อยเพราะว่าบุญราณีเขามาเฝ้าฮุนเซน ช่วงนี้เจ๊บุญราณีมาเฝ้าฮุนเซนนะอีนางมาลีก็เลยเงียบๆหน่อยนะคือเจ๊ใหญ่เขาแสดงบทบาทละเจ๊ใหญ่แสดงกล้ามดากละนะมึงอย่ามึงอย่าทะลึ่งเพราะนั้นเนี่ย อีมาลีเนี่ยนะโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรก็เลยออกมาปั่นป่วนสถานการณ์ บอกว่าตอนนั้นเนี่ย ทหารกัมพูชาที่ข่าวเขมรนะทหารกัมพูชากำลังรื้อรั้วลวดหนามอยู่ ทหารไทยตะโกนใส่ทหารกัมพูชาบอกว่า กูยิงนะเว้ยกูยิงนะเว้ย เห็นไหม กูจะยิงนะเว้ยประมาณว่าถ้ายังรื้ออีกกูจะยิงแล้วนะกูจะยิงแล้วนะ อ่าก็เลยทำให้ทหารเขมรเนี่ยตอบกลับไปว่าไม่ต้องขู่ ยิงเลย ไม่ต้องขู่ยิงเลยอันนี้เป็นการรายงานจากไอ้สื่อเขมรนะรายงานข่าวจากกระทรวงกลาโหมของเขมรโดยนางมาลี นะเห็นไหมครับท้ายิงกันแล้วนะ คืออันนี้คือไอ้ไอ้อีมาลีพูดนะอีมาลีบอกว่าไทยบอกว่าเฮ้ยมึงมาลื้อรั้วกูได้ไงกูยิงนะเว้ยกูยิงนะเว้ย ไอ้เขมรก็เลยบอกว่าไม่ต้องยิงเลยคือประมาณว่าไม่ต้องขู่อ่ะยิงเลยยิงมาได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็เลยจบอยู่ตรงนั้นเขมรก็ออกไปไทยก็ล้อมรั้วไว้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่ามันยังคงมีการก่อกวนท้าทายกวนส้นตีนเนี่ยนะครับกันอย่างต่อเนื่องนะเพื่อยั่วยุก่อนการประชุม จี บี ซี อย่างเป็นทางการในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะครับคุณผู้ชมน่าจะมีอะไรเนี่ยนะครับให้เห็นอีกเยอะนะพูดได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนี่ขนาดยังไม่ประชุม เจ บี ซี วันที่เจ็ดนะแม่งโดนแม่งก็บินกวนตีนบินส่องพิกัดบินก่อกวนไม่ให้ได้หลับไม่ได้นอนไอ้ฮุนเซนกับไอ้มาลีตีสามตีสี่ก็ไม่หลับไม่นอนบอกว่าไทยจะโจมตีปั่นป่วนสถานการณ์แดกสตาร์บัคเอาใจทรัมป์เอาใจสหรัฐกันเข้าไปใช่ปะ วันนี้เอาอีกละ วันนี้มาตัดรั้ว วันนี้ตัดรั้วเลยนะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีอะไรมากกว่านี้เกิดขึ้นเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่า ผมย้ำนะคุณผู้ชมสี่พิกัดที่เขมรมันกำลังกวนอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะหนึ่งภูมะเขือวันนี้ภูมะเขือแม่ทัพภาคสองก็เลยไปเปลี่ยนธงชาติไง แล้วก็ร้องเพลงชาติไทยร่วมกับทหารหน่วยรบ บอกให้พักผ่อนเตรียมตัวให้พร้อมอย่าประมาทเขมร ตาควายเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ตาเมืองทมก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแต่ตอนนี้ที่ปั่นกันหนักๆเนี่ยจะเป็นที่ช่องอานม้า พอเผลอเผลอไม่ได้มันเข้ามาตัดรั้วเลยนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายไปแล้วในระดับหนึ่งนะ แต่ไอ้โฆษกอิมาลีบอกว่าเกือบยิงกันเลยนะ ท้ากันแล้วนะบอกกูยิงนะเว้ยอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ต้องขู่ยิงเลยยิงเลยเห็นไหมฮะ เกือบไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยคือถ้าเสียงปืนแตกขึ้นมานัดหนึ่งเปี้ยเนี่ยนะครับโอ้โห ไอ้ จี บี ซง เจ บี ซี อะไรนะ จี บี ซี ล่มหมดอ่ะ มันชักจะแปลงๆนะ มันเหมือนเขมรกำลังยั่วให้ไทยยิงนะ คุณผู้ชม สังเกตไหมมันเข้ามาตัดรั้วเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วมันเข้ามารื้อรั้วมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันมายั่วไทย พอไทยพออันนี้สื่อเขมรรายงานนะเราก็อย่าไปเชื่อเยอะอิมาลีบอกทหารไทยบอกเฮ้ยกูยิงนะเว้ย เขมรบอกไม่ต้องยิงเลยมันเหมือนกับพยายามยั่วให้ยิง เพราะถ้ายิงปุ๊บไอ้ประชุม จี บี ซี ก็ล่ม มันก็ล่ม ทีนี้ก็ เปิดฉากกันรอบสองดูทรงนะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่ารอบสองนี้ก็น่าจะพร้อมนะทหารไทยเนี่ยนะเพราะว่าเขมรเนี่ยกระสุนปืนเหมือนจะหมดละ คือสังเกตได้ไงว่ากระสุนปืนเขมรหมดรู้ไหมคุณผู้ชมครับมันมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ยมันรีบไปฟ้องพ่อมัน คือกำลังรบกันอยู่ได้สามสี่วันมันรีบไปฟ้องทรัมป์เลยบอกให้ทรัมป์เนี่ยรีบลงมาเจรจาหยุดยิงได้ละอ่าอันนี้อาการออกนะอาการออกว่าน่าจะหมดละ สอง ไม่งั้นเราจะไปจับเฉลยศึกยี่สิบคนได้ยังไง ที่ไปจับได้เนี่ยก็เพราะว่ากระสุนปืนมันหมดนะครับนั่นน่ะ ไอ้ขนาดชุดนั้นเนี่ยยี่สิบนายกระสุนปืนหมดอ่ะ ก็แสดงว่าชุดอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในแนวหน้ากระสุนปืนก็หมดเหมือนกัน เขมรมันก็เลยขอยอม แล้วตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันไปเตรียมอาวุธ เตรียมหอบกระสุนปืนขึ้นมาอีกใหม่หรือเปล่าเห็นไหมมันเหมือนกวนนะมันเหมือนพยายามยั่วยุให้ไทยเนี่ยเปิดฉากยิงเขมรอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นสถานการณ์เลยก็ไม่ได้สู้ดีนะวันนี้ก็เลยไม่ได้ค่อยด่านางมาลีสักเท่าไหร่นะครับมันจะมีไอ้บอยรู้จักป่ะ ไหนใครรู้จักไอ้บอยบ้าง เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันเป็นคนไม่อยู่กับร่องบักบอยเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ที่กรุงพนมเปญเป็นคนเขมรแต่เสือกพูดภาษาไทยเก่งชิบหายเลยนะไอ้บอยมึงเคยอยู่ประเทศไทยมาก่อนเหรอ นะ แล้วมึงอยากจะเรียกร้องให้กับประเทศของมึงเนี่ยมึงพูดภาษาไทยหาพ่อมึงเหรอ นะทำไมมึงพูดภาษาไทยทำไม นะมึงไม่ชอบประเทศไทยทำไมมึงไม่ทึ่งไม่พูดเป็นภาษาเขมรนะครับออกมาพูดจาหลอกตัวเองนะคุณผู้ชมบอกว่า ไอ้ที่ตายกันเป็นเบือที่มีกลิ่นเหม็นแรงโฉบอีกาโฉบเนี่ยเป็นทหารไทย โอ้ยบอย ทุย ไอ้บอย ประเทศไทยกูจะบอกให้รู้นะประเทศกูเนี่ยไม่ได้อยู่ใต้ตีนนายกนะ ไม่ได้อยู่ใต้ตีนแบบประเทศมึงไม่ได้อยู่ใต้ตีนไอ้ฮุนมาเน็ตฮุนเซนนะที่ประชาชนไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะไม่กล้าที่จะเรียกร้องต่อรัฐบาล ประเทศกูเนี่ยนะกูจะบอกให้รู้ ถ้าทหารหรือว่าคนเนี่ยประชาชนหายไปคนหนึ่งเนี่ยเรื่องใหญ่นะกูจะบอกให้รู้ สื่ออย่างกูคนนึงไม่ยอมนะก็จะตีข่าวนำเสนอข่าวสื่อไทยอีกหลายสำนักเขาจะตีข่าวเพราะว่าลูกก็มีพ่อมีแม่ เขาไม่มีใครยอมหรอก นะไม่มีทางไอ้บอย นะฝากบอกไปถึงคนเขมรทุกคนด้วยได้โปรดทราบความจริงสมัย คนไทยเนี่ยทหารเนี่ยหายไปสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โห พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาไม่ยอมเขาจะมาร้องสื่อจะออกข่าวประจานรัฐบาลก็รัฐบาลเดี๋ยวกองทัพก็กองทัพเด้อคนไทยเขาเรียกร้องเป็นเว้ยมีปากมีเสียงไม่ใช่เป็นเหมือนคนเขมรกลัวไอ้ฮุนเซนก็เหมือนไอ้บอยนี่ไงมึงกลัวฮุนเซนหรือเปล่า ฮะ มึงกลัวไอ้ฮุนมาเน็ตหรือเปล่าทำไมมึงไม่ไปเรียกร้องมันประเทศไทยที่เป็นไปไม่ได้นะครับผมบอกได้เลยลองหายไปดูดิสักคนหนึ่งอะ ลองหายไปสักคนหนึ่ง ทั้งพลเรือนทั้งทหารนะไม่ได้มึงไม่รู้จักประเทศไทยมึงเอามาตรฐานของประเทศมึงเนี่ยไปเทียบกับที่อื่นไม่ได้บ้านมึงอะแม่งไม่มีมาตรฐานมึงเข้าใจป่ะ นะ มึงอะหลอกคือเขมรเนี่ยนะมึงหลอกทั้งโลกแล้วมึงก็หลอกไปแต่วันนี้มึงหนักถึงขนาดหลอกตัวเองแล้วนะ นะครับ ไม่รู้สี่รู้แปดไอ้ห่านะครับ ประเทศไทยเนี่ยนอกเหนือจากจะปกปิดข่าวแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะกูจะบอกให้มึงรู้ไว้นะวันนี้เขาเยียวยาคนตายอ่ะกับคนทุพพลภาพพิการน่ะแปดล้านถึงสิบล้านน่ะบ้านมึงมีป่ะ ทำไมมึงไม่ไปเรียกร้องไอ้แวนด้าอีกคนนึงอยู่ไหน ไอ้แวนด้ามึงทำไมไม่ไปเรียกร้องไอ้รัฐบาลมึงอ่ะเยียวยาคนเขมรนะไปดิ ทหารเขาไปสู้รบอ่ะ แล้วจริงหรือเปล่าที่ไปสั่งเขาอ่ะบอกว่าอย่าถ่ายรูปงานศพโพสโซเชียลอ่ะ นะมึงจะกด มึงจะข่มเหงกดขี่ความเป็นมนุษย์ของชาวเขมรไปถึงไหนไอ้ห่าปากทำมาเป็นพูดอวดหล่อ บอกว่าลูกต้องเสียพ่อพ่อต้องเสียหลานหลานต้องเสียตาเสียหาอะไรของมึงเนี่ยนะมึงไม่ไปเรียกร้องไอ้ฮุนเซนน่ะให้มันเยียวยาคนเขมรน่ะฮะให้สร้างบ้านให้คนเขมรที่พังอ่ะนะครับ ให้ไปเรียกร้องให้จ่ายเงินเยียวยาไอ้ฮุนเซนมันรวยจะตายหามึงไม่ไปเรียกร้องมันขายนาฬิกา ฮะ นาฬิกาแม่งไม่รู้กี่ร้อยล้านนะครับ ให้แพนด้า มึงเป็นนักเรียกร้องเพื่อชาวบ้านไม่ใช่เหรอเพื่อประชาชนไม่เหรอนะครับมึงอย่ามาพูดเอาหลอแม่งเขากำลังสู้รบปรบมือกันอยู่หนีไปซื้อไมโครโฟน ซื้อหาพ่อมึงเหรอตอนกำลังสู้รบกันอยู่อ่ะฮะ พูดตรงไปตรงมามึงกล้าจะมาเป็นกระบอกเสียงเนี่ยมึงต้องหนักแน่น มึงต้องสู้เคียงข้างชาวบ้านอยู่ข้างประชาชน ไอ้หาดายบอยอยู่ดีๆไปแวนด้าได้ไงวะเนี่ยนะทีนี้เขาเยียวยาเนี่ยแปดล้านสิบล้านคนเจ็บสาหัสได้แม่งตั้งหลายแสนคนเจ็บเล็กน้อยนะก็ได้เงินหลักหมื่นเยียวยากันแบบจัดหนักจัดเต็มเอาประชาชนเอาชีวิตของชาวบ้านเป็นศูนย์กลาง นะไม่เหมือนพวกมึงนี่กินหรูอยู่สบายเฮียซื้อไม้แพงๆอยู่อเมริกาทำมาเป็นปากดีฟังข่าวสองด้านทุย อีมาลีโกหกทุกวันไปก๊อปปี้แม่งสำนักข่าวรอยเตอร์ บอกว่าไทยเนี่ยโปรยสารพิษไอ้ห่าไอ้แวนด้ามึงก็เชื่อเหรอไหนมึงไปอเมริกาบ่อยไหมเหรอฮะมึงไปซื้อไมค์อเมริกามึงไม่แวะไปสำนักข่าวรอยเตอร์เขาอะ ไปขอดูภาพเขาโปรยเครื่องบินหน่อย ไอ้ห่าที่อย่างนี้ไม่พูด มึงเล่นก๊อปปี้ภาพเลยนะ มึงเล่นก๊อปปี้ภาพของสำนักข่าวรอยเตอร์ดับไฟป่าที่รัฐแคลิฟอร์เนียเอามาโจมตีไทยเนี่ยฮะ เหม็นหรือเปล่า โอ้ไทยเขาดูแลชาวบ้านเป็นอย่างดีมึงไม่ต้องมาเสือกรู้ว่าศพทหารไทยนอนเน่าเหม็นอยู่ในกลางป่าไอ้หาศพทหารเขมรทั้งนั้น นะใจกากปากเก่งไอ้ห่าแล้วก็พูดแบบ โกหกตัวเองอ่ะมึงเป็นไปไม่ได้ไอ้บอยไอ้แวนด้า ทหารไทยเนี่ยลูกเขามีพ่อมีแม่ นะมีพ่อมีแม่หายไปคนนึงอ่ะเขาตามหาพลิกแผ่นดินนะกูจะบอกให้รู้ นะของมึงอะตายตั้งหลายพันจนเน่าเหม็นแสบจมูกไปหมดเนี่ยนะจนกลัวจะเกิดโรคระบาดไอ้หาไม่มาเก็บศพ ไอ้โจ นะ อีกเรื่องหนึ่งมึงรู้ยังวันนี้ไทยซื้อกริพเพนอีกสี่ลำอ่ะ เขาจะจัดเต็มสิบสองลำนะเว้ยเอาไปก่อนสี่ลำหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยล้านบาทนะ เขมรปล่อยข่าวโกหกไงก่อนหน้านี้แล้วก็มีสื่อสำนักหนึ่งของมาเลมาก๊อปข่าวบอกว่าสวีเดนจะเลิกอะไรนะ สวีเดนจะเลิกไอ้ขายกริพเพนให้กับไทยทุย เลิกพ่อมึงดินะวันนี้เนี่ย ไอ้บริษัทอะไรของสวีเดนเนี่ยเขาอนุมัติขายไทยเนี่ยนะรุ่นใหม่ด้วยนะ รุ่นใหม่อนุมัติแล้วครม.เขาประสั่งประกอบแล้วได้ปีเจ็ดสองเว้ย อีกสองปีกว่าเดี๋ยวจัดมาอีกฝูงหนึ่ง ถ้าเต็มลบถ้าเต็มสูบเนี่ยสิบสองลำนะมึง ไอ้หาบินสี่ลำเนี่ยก็ขี้หดตดหายแล้วมึงลองจินตนาการดูอีกสองปีกูมีอีกสองปีเนี่ยกริพเพนบินสักแม่งสักกริพเพนกับ เอฟ สิบหก เนี่ยบินทีสักแปดลำนะคุณผู้ชม ขึ้นบินทีแปดลำมึงเอ้ยวางไข่ทีละสิบลูกยี่สิบลูกเนี่ย ว่าไม่ต้องสู้กันแล้วเอาว่ากันตามตรงมึงรู้ยังเนี่ยฮะ นี่กูพูดเนี่ยให้มึงทราบข่าวนะ ไม่งั้นเนี่ยมึงไปอ่านข่าวแต่เขมรน่ะเขมรมันก็รายงานข่าวปลอม นะคแมนิวไอ้เฟรชนิวเนี่ยนะ รายงานข่าวปลอมว่าสวีเดนจะไม่ขายกริพเพนให้ไทยเห็นไหมนี่ก็ข่าวปลอมอีกแล้ว ไอ้เครื่องบินดับไฟป่ามึงก็ปลอมกริพเพนมึงก็รายงานข่าวปลอมไอ้ห่ามึงหัดมีของแท้กับเขาบ้างสักอย่างเถอะ มึงจะปลอมไปถึงไหนเนี่ย นะ เข้าใจป่ะกริพเพนสี่ลำเว้ย จัดเต็มสูบเนี่ยสิบสองลำหกหมื่นล้าน โอ้โหก็ไม่อยากจะพูด แล้วมึงก็ไม่ต้องไปอยากได้ได้กริพเพนเนี่ยเขาไม่ขายหรอก เพราะว่าสวีเดนเนี่ยเพราะเขารู้ว่าเป็นเงินสแกมเมอร์นะ เขมรเนี่ยนะเป็นแหล่งฟอกเงินแก๊งสแกมเมอร์เป็นเงินสีเทาเป็นพวกองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติมาทำมาหากิน ยู เอ็น มีรายงาน ยู เอ็น โอ ดี ซี Amnesty International อเมริกาแม่งก็แบนหลาดิฮุนเซนนะไอ้ฮุยวันกรุ๊ปมึงอะอะไรอีกอะสหภาพยุโรปเขาก็แบนเพราะฉะนั้นเขาไม่ขายหรอกนะเขาไม่ขายเพราะว่า เขาไม่ขายหรอกเครื่องบินมึงก็หาก๊อปเอาเองแล้วกันมึงเคลมเก่งนี่ มึงก๊อปเก่งมึงก็ไปหาก๊อปเอาเองแล้วกันเครื่องบินรบอะนะมึงเคลมเก่งมึงไปหาเอาเองแล้วกัน แล้วกูจะบอกให้มึงรู้อีกอย่างนะนี่กูไม่ได้มาขิงนะกูไม่ได้มาอวด มันคือผมเนี่ยจะนำเสนอข่าวแบบนี้นะคุณผู้ชมความจริงคือความจริงใช่ป่ะ ถ้าความจริงมันจะทำให้บางคนอิจฉามันก็ช่วยไม่ได้เว้ย นะแต่กูอ่านข่าวจริงยุคคนอ่านข่าวจริงเว้ยไม่ได้อ่านข่าวปลอมเหมือนใน Fresh News สื่อเขมรนะ คือ วันนี้เนี่ยกูได้เครื่องยนต์เรือดำน้ำแล้วนะมึงรู้ป่ะ ฮะเขมร วันนี้กูได้เครื่องยนต์เรือดำน้ำแล้วเยอรมันเขาไม่ขายกูตอนแรกกูก็อยากได้เครื่องยนต์เยอรมันน่ะลุงตู่เขาไปตกลงกันไว้แล้วไอ้ห่าซื้อเรือดำน้ำแต่ปีหกสิบนี่ปีหกแปดแล้วไอ้เหี้ยเรือดำน้ำกูยังไม่เสร็จเลย มึงก็เข้าใจกูด้วยนะมึงโชคดีนะ ที่กูเนี่ยติดปัญหาเรื่องเรือดำน้ำมันมีปัญหาทางเทคนิคหน่อย ลุงกูอะซื้อตั้งแต่ปีหกสิบแล้วมันติดขัดนะมันติดขัดตอนปีหกสี่ เรือดำน้ำเขาประกอบเสร็จแล้วนี่กูจะเล่ามึงฟังในข่าวจริงเนี่ย นะแต่แม่งเสือกไม่มีเครื่องยนต์ เพราะกูจะเอาเครื่องเยอรมัน ลำเขมรเออเครื่องเยอรมันลำเขมรเรือดำน้ำกูเนี่ยนะปรากฏว่าพอถึงเวลาไอ้หาไอ้ไอ้เยอรมันเขาไม่ขายให้เพราะเขาเนี่ยเขาไม่ขายจีน เขามีส่วนที่สัญญาอะไรของเขาอ่ะ กูก็เลยไม่ค่อยมีเรือดำน้ำ กูก็เลยช้าเนี่ย เสร็จแล้วตอนนี้วันนี้มีการประชุมครม.นะครม.ก็อนุมัติแก้สัญญาแล้ว ก็เออไว้วันหลังแล้วกันไอ้เครื่องจีนไอ้เครื่องเยอรมันนะเดี๋ยววันหลังค่อยหามาใส่เอานะก็คือตกลงนะฮะซื้อเรือดำน้ำรุ่นหยวนคลาส หยวนคลาสจากจีนเป็นการซื้อแบบ จี ทู จี รัฐต่อรัฐนะครับไม่ใช่ซื้อขายง่ายๆนะ นะ จีนเขาบอกว่าขอประกอบอีกแป๊บหนึ่ง อีกไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย วัน อีก หนึ่งพันสองร้อย วันก็กี่ปีอะสองปีกว่า ไอ้เขมรไอ้บอยไอ้แบนด้า เฮ้ยมึงฟังก่อนมึงอย่าไปไหนนะ ประเทศกูก็ไม่ได้ซื้อไมโครโฟนไมโครโฟนมาทำหาเลยสู้รบนะ มึงนี่ก็ เลอะเทอะไอ้ เอ่ออีกสองปีกว่ากูจะมีเรือดำน้ำแล้วนะดีใจกับกูป่ะ นะประเทศไทยกูจะมีเรือดำน้ำนะไม่ต้องอิจฉานะเว้ย ดีใจกับเพื่อนด้วยนะ กูจะได้มีกิฟเฟนอีกสี่ลำเรือดำน้ำหยวนคลาสอีกหนึ่งลำ นะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องขี้หดตดหาย ไทยไม่เคยรุกรานใครก่อนเว้ย ไทยไม่โจมตีใครก่อนไทยไม่ใช่พวกสกปรกไทยไม่ใช่อาชญากรสงครามมึงสบายใจได้กูไม่ลุกล้ำใครก่อนหรอกกูไม่เอาเรือกูไม่เอาเรือดำน้ำไปยิงเกาะกงหรอกไม่ต้องห่วง เข้าใจป่ะ เรือดำน้ำกูไม่ไปยิงเกาะกงหรอกเพราะว่าทหารไทยประเทศไทยเขามีมาตรฐานเขาไม่ไปลุกลานใครก่อนเขาปกป้องอธิปไตยทำตามกฎบัตรสหประชาชาติ แต่มึงรู้เอาไว้ซะกูจะมีเรือดำน้ำแล้วนะเว้ยเพื่อน นะ กูจะมีกิฟเพนลำใหม่แล้วนะรุ่นใหม่ด้วยนะรุ่น อี เอฟ นะเพื่อนนะ เออแล้วเดี๋ยวเนี่ยมีคุณผู้ชมบอกมีฟริกเกตอีกสองลำเอาเข้าไป รถถังจัดมานะ ช่วงนี้เนี่ยกองทัพรีบเสนอเลยเสนออะไรมาคนไทยอนุมัติ อนุมัติอนุมัติเงินหมื่นไว้ก่อน ตอนนี้แจกเงินหมื่นแสนกว่าล้านงบกันไหมเนี่ยเก็บไว้ก่อน โอ้โหเรือดำน้ำลำเจ็ดพันล้านไอ้ห่ากูไปซื้อได้สิบลำเลยนะถ้าจีนเขาขายให้เนี่ย ตอนนี้ไทยมีงบกันเอาไว้จากเงินหมื่นน่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านมึงฟังมึงไม่ต้องอิจฉานะมันเป็นความจริงความจริงก็คือความจริงแม่งต้องรับให้ได้ไม่ใช่ไปพูดข่าวโกหกตอนนี้กูมีงบอยู่แสนห้าหมื่นล้านกันมาจากเงินดิจิตอล นะเอาไปซื้อเรือดำน้ำจากจีนเอาสิบลำ เจ็ดหมื่นล้านจัดไป กริปเพนลำละเท่าไหร่กริปเพนลำละห้าพันล้าน ไปจัดไปอีกสักสิบลำไป นะเรือดำน้ำสิบกริปเพนสิบโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยนะทีนี้ละมึงเงินหมื่นไม่ต้องแจก เงินหมื่นไม่ต้องแจกนะ เอา เอฟ สามสิบห้า อีกสักสามลำดีไหม ถ้าอเมริกาขายให้อ่ะเห็นไหมนี่คือความจริงของข่าวแต่ที่กูพูดเนี่ยต้องรอเขาขายให้ก่อนนะกูก็ไม่ได้โม้เยอะหรอกถ้าจีนอเมริกาสวีเดนเขาไม่ขายให้เนี่ยกูก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีนะ มีตังค์เชื่อว่าจะซื้อได้แต่ของพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความจริงมึงหัดดูข่าวความเป็นจริงบ้างนะครับมึงควรไปเรียกร้องให้ฮุนเซนเนี่ยมารับผิดชอบชีวิตทหารพลเรือนนะคนที่บาดเจ็บล้มตายให้ดีจะดีกว่าไม่ต้องมาแซะประเทศไทยหรอกนะ เออมึงไม่ต้องมาแซะหรอกเขา ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเข้าใจป่ะ เออนะ วันนี้วันเกิดฮุนเซน ฮุนเซนเลี้ยงวันเกิดที่ไหนเนี่ยคุณผู้ชมใครรู้บ้างเนี่ย <laughs> ฮุนเซนเลี้ยงวันเกิดไหนเนี่ยวันนี้วันเกิดเจ็ดสิบสามปีอะ เลี้ยงไหนเนี่ย ใครรู้บ้างเนี่ยฮุนเซนเลี้ยงวันเกิดที่ไหน นะครับมาลีไปด้วยป่ะ ฮุนเซนเลี้ยงวันเกิดที่ไหน มาลีไปดาวนะแต่คงลำบากหน่อยมาลีช่วงนี้เจ๊เจ๊บุญลานีเขาประกบแล้ว เขาเฝ้าผัวแล้วชัดเจนแล้วอืม นะ มีข่าวอะไรอีกอยากทราบไหมส่วนนักกีฬาซีเกมเขมรน่ะ ตอนนี้รายงานตัวจาก หนึ่งพันห้าร้อย คนเหลือห้าสิบเจ็ดคนนะมึงจะมาหาพ่อมึงเหรอห้าสิบเจ็ดคนน่ะมึงไม่ต้องมามันมาแล้วมันวุ่นวายเป็นสายลับหรือเปล่าก็ไม่รู้คนไทยก็ไม่ไว้ใจมาก็ไม่ได้จะว่าจะได้ชิงรางวงรางวัลอะไรกับเขานะมึงยิงเด็กยิงโรงพยาบาลมึงโจมตีประเทศไทยเสียหายขนาดนี้ จาก หนึ่งพันห้าร้อย คนยังอุตส่าห์เสือกเหลืออีกห้าสิบเจ็ดคน มึงจะเหลือไว้หาสิแตกอะไรฮะ อีกห้าสิบเจ็ดคนไม่ต้องมาแล้ว อู้รำคาญจริงๆเลย นะ มึงก็หัดมีศักดิ์ศรีบ้างนี่ว่าเขมรคนเขมรมึงไม่ต้องมาหรอกมึงทำกับประเทศไทยขนาดนี้ มีคนผู้ชมถามมาบักสุดเออบักสุดแม่งหายหัวไปแล้วเว้ยกูว่าป่านนี้ผมงอกแล้วอืม บักสุดผมงอกแล้วสายลับไทยอ่ะนะ นะกูว่ามึงอยู่ไม่สุขหรอกมึงระวังนะเว้ยมึงไอ้เขมรมันเชื่อด้วยนะว่ามึงเป็นสายลับไทยอ่ะ กลับไทยก็ไม่ได้ชาวบ้านรอกระทืบอยู่นะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยนักกีฬาซีเกมไม่ต้องมานะครับ ผมพูดตรงๆเป็นผมก็ไม่มา มึงจะมาหาหอกอะไรมึงจะมาแข่งเอาอะไรซีเกมเขาไม่ดูกันแล้ว ฮะ มึงจะมาหาหอกอะไรถอนตัวไปตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย คนนี่จะเสือกมาอีกห้าสิบเจ็ดคน อู้รำคาญว่ะฮะ จะมาทำไม เป็นสายลับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันรำคาญน่ะมาก็ไม่ไว้ใจแม่งก็ต้องค้นกระเป๋าหนักๆหน่อยนะ ถ้ามานี่ไม่ให้พกมือถือนะเว้ย เดี๋ยวแม่งส่งพิกัด นะ ถ้ายังจะมาถ้าจะหน้าด้านมาให้ได้มาแข่งกีฬาเนี่ยไม่พกมือถือนะ ไม่ติด จี พี เอส นะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ เพราะไม่งั้นมึงเอาไปรายงานใครจะไปรู้อ่ะมึงส่งพิกัดอ่ะไว้ใจไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเหมือนท่านแม่ทัพภาคสองบอกเอาไว้อ่ะว่าไทยกับเขมรไม่มีวันเหมือนเดิมแล้วไม่มีวันเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องมาหรอกมันลำบากไม่ต้องมาถ้ามึงอยากมาเที่ยวจริงๆอ่ะมึงก็มาเที่ยวกันเอง มึงก็ใส่หมวกใส่แว่นให้เรียบร้อยคนจะได้จำไม่ได้นะอันนี้พูดเรื่องจริง ผมเป็นคนพูดความจริง ถ้านักกีฬาเขมรอยากมาเที่ยวประเทศไทยอ่ะนะมึงก็แอบมาเอานะครับ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษนะเวลามาอืม เออเวลามาพูดภาษาอังกฤษนี่เป็นห่วงนะเนี่ยนักท่องเที่ยวเขมรที่อยากมาเที่ยวไทยอ่ะ ถ้าจะมาไทยก็ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษนะ เออเขาจะได้แยกไม่ออกว่าเป็นคนประเทศไหน ใส่แว่นตาดำอะไรเงี้ยใส่หน้ากากแมสนะใส่หมวกซะ เออธงอะไรที่เป็นธงชาติเขมรอย่าไปติด พูดเรื่องจริง นะด้วยความเป็นห่วงแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดไม่ต้องมาจบอืมลำบากเว้ยมึงเห็นยังมันลำบากไปหมดอ่ะ นะ เออนะมันอยู่กันไม่ได้หรอกช่วงเนี้ย อีกพักใหญ่เลยล่ะกูบอกได้เลยอยู่กันไม่ได้หรอก มึงยิงปั๊มมึงยิงเซเว่นมึงฆ่าเด็ก มึงยิงโรงพยาบาลนะใครจะไปรับพวกมึงได้ เออ นะมีคุณผู้ชมบอกว่าเออมึงเปลี่ยนทรงผมไม่ได้มึงอย่าทรงเป๋มานะถ้ามึงเป๋มาเนี่ยเฮียรู้มั้งแต่ลงสนามบินเลยอ่ะ เออเอามึงเป๋มาเนี่ยไม่ใช่ถ้าเป๋มาเนี่ยมึงรู้มั้งแต่ไอ้ ไอ้รถรถเมล์เลยอ่ะอย่าปัดเป๋เด็ดขาดห้ามทรงต้องห้ามเว้ยอืม ทรงเนี้ยทรงต้องห้ามแล้วนะไม่ได้อย่างเด็ดขาด อืม โอเคนะรายงานข่าวโอ้โหสามสิบนาทีที่ผมเพิ่งรายงานข่าวอยู่ช่องเนชั่นนะครับยี่สิบสองตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีจนถึงสองทุ่มหากชื่นชอบก็ไปดูกันได้นะครับทีวีช่องยี่สิบสองนะนี่ก็พูดข่าวตั้งแต่ห้าโมงเย็นเนี่ยเนี่ยจะสามทุ่มแล้วยังไม่ได้หยุดพูดเลยเนี่ยนะวันนี้พูดเพื่อชาติ นำเสนอพูดนำเสนอเพื่อชาติผมไม่หน่อมแนมนะผมไม่โลกสวยผมพูดจาอย่างตรงไปตรงมามันเป็นสไตล์นะมันเป็นสไตล์แล้วก็ดุดันชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ